สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องพ่อบ้านดารา Channel แล้วครับ ในมื้อนี้พาแกะกล่อง หยังแหน่บุนี่ครับ โหลดครับกล่อง ส่งมาให้เจ้านายครับต้องไปแกะเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นอิหยังแหน่ มาแกะนำกันครับ กล่องอิหยังน้อนี่เนาะ ห่อดีแท้ แกะกล่องใหญ่ก่อนครับมื้อนี้ อ่า อิหยังแหน่แล้วทีนี้ คือหลายแท้ โอ้ยหนักแท้ หาหม้องว่างกันพี่น้อง อู้ หายางถึงแม่นหยังนี่ เดี๋ยวให้เบิ่งจักอันกันพี่น้อง มันเป็นอิหยัง อู้เป็นจานพี่น้อง โอ้คือดีแท้ โอ้จานงามๆเลยพี่น้องดู นี่ว่ะ โอ้ท่าแท้ ขออนุญาตนั่งดีๆกันพี่น้อง เป็นจาน
อย่างน้อย
เป็นจานงามๆพี่น้อง้
โอ ลองกันอย่างไม่หลายที่น้อง
เออเอาอันดำๆเนี่ยมาอย่างนั้น ไม่แขวนเนาะ
ไว้ตั้งเอาไว้ตั้งให้พ่อ
ตั้งนี่ตั้งจังได
ไว้ตั้ง อืมไว้ตั้ง นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
ตั้งจังได
แบบนั้นแหละ เข้าไป
โอ้ สีออกได้ อืม
จริงนะจ๊ะ
ทาดีแท้
มาซอยแกะ นี่ไงคือลายค่ะ ว้าว
โอเคตรงนี้แต่งามๆพี่น้องเลยคน ลายงามๆ
สวัสดีค่ะ
อันเดียวกัน
วันนี้จะมาแกะจานนะคะ
นี่เลย
โอ้ยคืองามแท้ มันหลายสีเลย มีหลายสีเลยจ้า งามเลย ว้าว นี่คือฟักทองเนาะ
อืม
เป็นฟักทองนะจ๊ะเนาะ ลายฟักทอง
ว่าง ห้องคืน อืมงามพี่น้องเนี่ย
ลายฟักทอง
ลายงาม
งามมากเลย
นี่นะอันนั้นมันนะ เอามาไว้นี่ โอ้มียังอีกแบบที่นี่ ห่อดีแท้
อ๋อมีแต่ฟักทองไง แต่ว่าคนละสี
อืม
ฟักทองคนละสีพี่น้อง
โอ้ อย่างก็มาห่อได้ห่อดี
ดูซิมันคืออะไร ลุ้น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 
เปิดกระจกพบนางโมลา
ว้าว สวยงามมาก ว้าว มีทั้งแม่ทั้งลูก
หอยแมงภูเออหอยยังก่อน
หอยแครง
หมูแมนหอยยังก่อนที่มีมีไข่มุก
อ๋อหอยมุก
พี่น้องเพื่อน โอ
หอยมุกยังไงอัน้นี้มันดอกทานตะวัน
ย เสียเดี๋ยว โอ้ดอกทานตะวันพี่น้อง งามงามพี่น้อง
เขาเอิ้นดอกทานตะวันแต่ไม่หอยมุก
ก็คือเนาะคือเด้
หัวจากบาทกันพี่น้อง
โอ้ย
ไปหมดไปแล้ว ของการตะวัน
เอา นี่ยังบุญอ่ะ โอ้คืออาจยัดเงินแท้
รถส่งของออก
อืม คน
รถมาส่งของออก
ไหน
โจหน้าบ้าน
อืม ไป
เราบุกไปแป๊บนึง
อย่างนี้มาอีกแล้ว
ไปดู ไม่ลืมแกะของ
เอา อะไรลูก จอดหน้าบ้านไม่เห็นส่ง
เดินหน้าบ้านเฉยๆคิดว่ามีของมาส่ง
เออ
เช็คคือเนาะ
โอ้ย หน่อยคนยางออกไปพี่น้อง
จอดหน้าบ้านลงมาเอาของด้วยนะ หลอกเรา
โอ้ อะไรอีกแล้วเนี่ย ยังอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้
น้องไปขยันสื่อเนี่ย ขยันจ้างไม่ดี สั่งจริงๆเลย
ไม่เอาสิไปหรอกพี่น้องเอ้ย
รอไว้รอไว้ในครัว รอไว้ในครัวใหม่
เมื่อไหร่จะได้เฮ็ดครัวใหม่ อะไรนะเนี่ย
ปีหน้าแล้ว
งามแท้ พี่น้องแกะให้เบิ่งพี่น้องมันยังไง
ใส่คัตเตอร์พ่อ
โอ้แก้ว
แก้วบ่
อืม
คัตเตอร์เนี่ย
โอ้ ไว้อย่างนี้ก่อน โอ้อย่างเงี้ยวะ เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง ปึ๊บ โอ้
แก้ว จาน ครับ
ครับ กินเบิ้ลนี้ จะมากินเบียร์เนาะ
ขัด
ก็ก็ก็
ขัดนะ
ไว้คือเก่าก่อนพี่น้อง อยากเขาวุบวุบหมดที่ มันหันมันจังไดล่ะโอ้ มันสี่ เอา มันสี่ เออ อันมีแต่อันงามๆพี่น้องเลย เอา จะเอาอันนี้ใส่ตรงไหนล่ะทีนี้ เอาใส่พวกจานพวกนี้ไว้ยังไง มาเลยพี่น้องมาแกะซอยกันพี่น้อง นี่นะ เดี๋ยวมียังไงนี่ อะไรแล้วเนี่ย นี่จะบอกเลยเนาะ เออ ยังอีกแบบที่นี่ <laughs> ยังเงิน คิวแต่
นะพ่อ
วาย
อย่างไรพ่อตุ๊กตา
คือหลงมานำมันนี่
คนละอย่างบ่
คืออยู่กล้องเดียวกันอยู่
เอาออกเอาไปอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปอย่างนี้
เดี๋ยวเอาก็ไว้อย่างนี้เลย
เอาออก
นี่แว่นตา ไป หายใจได้บนบัดที่นี่
ว้าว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 
ยาว
สวยไหมคะ
ดีว่ะ เออ อันนี้ไว้ให้น้อง โอ้ผู้บลงบัดที่ ค่าอีก
นี่คืออะไรมะม่วงเหรอ น่าจะเป็นมะม่วง
นี่ลำพี่น้องแกะของ
ขยะอยู่ไหน
นี่ หาถุงขยะมาใส่ อันนี้จะได้ใส่
โอ้ยตกแตก
อะไรทำไมเบาแต่
ดูสิ
ดูระเบิดพวกพี่น้อง
คืออะไรคะดูสิ ใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลย คืออะไรเนี่ย มันใหญ่ไหมื
อ ม
หอแก้ว
เป็นงามพี่น้องด้วย กระปุกกระปิกแต่น่าฮัก
อืม ไปหักเนาะ นี่น่าจะเป็นถ้วย จะเป็นถ้วยป่ะ อืมเป็นถ้วย
อนุญาตนั่งสิได้พี่น้องปวดขา
โอ้ เป็นจานพี่น้องงามป่ะจ้ะ ลายสวยๆเลยจ้า
โอ้ เอามาเป็นคู่เป็นคู่เลย
แก้วสองใบเลย
นี่เกี่ยวขยะกันพี่น้องถุงขยะเอาใส่กัน ขยะถุงขยะ
ว้าว เวยนี่งามหลายพี่น้อง
ที่ทำอะไรลูก ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก
โอ้ อะไรเนี่ย ยังนี่คืองามแท้โอ้ โอ้เป็นคู่กัน อ้ายพี่น้อง สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาไว้ อ๋อนี่คือ อันเล็กเนาะ อันนี้ค่ะใหญ่ สวยงามค่ะ เป็นคู่เป็นคู่เลยเป็นเซ็ตเลย เก็บไว้ใช่ไหมคะ อันนี้ของเก็บไว้เนาะ
อืม มามา นี่พี่น้องเอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้น งานก็บ่ได้ หนักหนานะครับ งานงานบ้าน
แล้วก็แกะ ก็แกะก็แกะ มันของของใหญ่เกินไป
ไว้ รองตัวนี้ เวลาใส่กันแล้วมันกลัวมัน เสียดสี เอาเอาไว้กบไหม เวลาเราวางแล้วมันกบกบบ่ให้มันเสียดสีกัน
โอ้ยปวดขาเลย นั่งไว้พี่น้องปวดขาค่ะ
เรื่องพี่น้อง งามบ่ครับ อยากได้มาเอาเด้อครับเด้อ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับแกละ ไปเจียวเขาไปได้ลั่ง
แม่ ข้างหน้าเลย
แม่บ้านครับบ้านคนสวย
ชอบมากเลยสีเขียว อ่ะใส่กล่องมาใส่กล่อง
อยากได้จักดอกมาเอาเด้อ พี่น้อง ปลูกไว้กัน
พ่อคว่ำดีกว่าอันใหญ่คว่ำ
นี่
คว่ำ
ใส่มันนะ ใหญ่อุบัติ ต้องยังห้อง นะครับต้องห้องครับ กันกระแทก ของกิ๊กกิ๊กก็ก็พี่น้องเอ้ย ยังไม่ยังนี่ <laughs> สินอนก็มาเนาะ โอ้ นี่ เหยียบว่า เดี๋ยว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  กิ๊กก๊อก เด็กกิ๊กก๊อกพี่น้องเลย ล็อกก๊อกกิ๊ก
ขาขา ขาดำๆอ่ะ
นี่แหละเดี๋ยวคุณนายก็มาลือคือเก่า อ่ะเสร็จภารกิจแล้วพี่น้องเอ้ย ขนขยะไปที่ แต่คลิปนี้ก็ นี่แหละครับภารกิจมื้อนี้ก็ฝากพ่อแม่ จากคลิปนี้ก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับฝากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องพ่อบ้านดารา Channel เนี่ยเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ โอเค นี่ไว้นี่ก่อนวะ เอาไว้นี่ก่อน นี่วันอาทิตย์